วันนี้มารีวิวนะครับชุด Solarcell ห้า เค ของผมเนี่ยที่เป็นไฮบริดเนี่ยใช้ไฟต่อเดือนเนี่ยประหยัดไปประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ยมีอะไรบ้างนะอธิบายก่อนอันนี้อินเวอร์เตอร์นี่แบตแล้วก็แผง นี่นะครับแผงผมใช้เป็น ห้า เค แผงเนี่ยที่เครื่อง ห้า เค ใช้ผมใช้ไป หกจุดห้า นะ สิบสอง แผงก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ คูณ สิบสอง แผงของ LONGi นะ ทำไมต้องใช้แผงเกินเพราะมันมีค่า loss นะครับเวลาใช้ไปเนี่ยแผงจะผลิตได้ไม่เต็ม ตอนนี้ของผมเนี่ยกลางวันเนี่ยผลิตได้ประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เค นี่คือ max ที่สุดแล้วอ่าหนึ่งปีเนี่ยมันจะผลิตได้ไม่เท่ากันนะครับ ยิ่งช่วงที่แดดมันขยับไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะผลิตได้แค่วันละยี่สิบหน่อยๆก็เต็ม max แล้วถ้าช่วงนี้แดดตรงก็คือสามสิบกว่า เค ได้ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับแล้วของผมเนี่ยติดก็คือจากตรงเนี้ยตอนช่วงเก้าโมงเนี่ยแดดจะมาประมาณเกือบเต็มแผงแล้วครึ่งแผงกว่าๆทำให้มันผลิตได้เยอะนะครับถ้ามันมีที่บังหรือมีต้นไม้บังมันจะไม่ค่อยผลิตได้น้อยอ่ะน้อยมากเท่าที่ผมดูจากคนอื่นเนาะแล้วของผมเนี่ยล้างแผงได้ทุกเดือนเลยเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนจากเนี่ยออกไปนิดเดียววางแผนให้ดีนะครับล้างแผงสำคัญนะเพราะว่า ถ้าไว้สูงๆแล้วล้างแผงไม่ได้ไว้บนหลังคาบ้านต้องจ้างเขาล้างก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ และไอ้แผงพวกนี้ฝนตกผลิตได้แค่ห้าหน่วยสิบหน่วยผมก็เคยนะ เผื่อไว้เยอะๆด้วยเพราะว่าอย่างถ้าช่วงหน้าฝนใช้ไฟอย่างน้อย ห้า เค ก็ต้อง สิบ เค อย่างน้อยเลยนะครับอันนี้ของผมเนี่ยตอนนี้แผงผลิตได้เต็ม max เลยนะ สี่ ห้า เค ตอนนี้แบตมันเต็มแล้วมันก็เลยตัดลงมาเหลือแค่นี้ on grid เนี่ยก็คือเนี่ยสมมติบ้านใช้ สอง เค นะครับมันก็ผลิต สอง เค มันก็เลยประหยัดได้น้อยกว่าตัวไฮบริดที่มันมีแบต อย่างของผมเนี่ยใช้แบตลูกหมื่นกว่าบาทเป็นร้อยแอมป์นะครับของหัวเว่ยใช้เป็นมือสองที่เขามีขายตามในเว็บโซล่าเนาะผมใช้อยู่เนี่ยสี่ร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์มันจะได้อยู่ประมาณสี่หน่วยต่อหนึ่งลูกก็คือสิบหกหน่วยต่อหนึ่งหนึ่งคืนเนี่ย ใช้อยู่ สิบห้า สิบหก หน่วยประมาณนี้ ของผมมีแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สาม ตัว แล้วก็ สองหมื่น บี ที ยู หนึ่ง ตัวเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ช่วงแรกเนี่ยมันจะกิน load เยอะ ประมาณสัก สอง ชั่วโมงอ่ะมันก็จะลงมากินแค่ หนึ่ง เค กว่าๆครับทั้งคืนก็จะทำให้ผมใช้ไฟกลางคืนได้พอนะ มันอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าบ้านร้อนเนี่ยยังไงสิบหก หน่วยผมว่าไม่พออยู่ละ อันนี้แอปที่แนะนำนะครับก็คือตัว วัดไฟแบบ Wi-Fi ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะทำให้เรารู้เนี่ยว่าวันหนึ่งอ่ะใช้ไฟไปเท่าไหร่โดยไม่ต้องไปปีนมิเตอร์ดูแอปนี้ทูย่านะครับ อย่างตอนนี้อ่ะผมใช้ไฟอยู่เนี่ย สอง เค สองพัน วัตต์ก็คือ สอง เค นะครับ นี่วันนี้ใช้ไปละสิบหน่วย นี่เดือนหนึ่งใช้กี่หน่วยกี่หน่วยมีย้อนให้ดูนะ จะได้คำนวณถูกว่าเราควรจะติดโซล่ากี่ เค ถ้าใช้วันละ ยี่สิบ หน่วยเนี่ย ห้า เค ได้นะครับแต่เผื่อช่วงฝนตกด้วย ฝนตกมันอาจจะต้องใช้ไฟหลวงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ให้ดีเนี่ย ถ้าแนะนำก็คือติดเป็นไฮบริดหรือ off grid ไปเลยนะครับ off grid ใช้แบตสิบลูก แปด ลูกก็คือ แปดร้อย แอมป์อย่างเงี้ย เผื่อไว้ดีกว่าขาดนะครับ ทำให้เราไม่ต้องใช้ไฟของหลวงเลย กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าการขนานไฟ ทุกแบบต้องขออนุญาตนะครับ จะเป็น on-grid หรือว่าเป็นไฮบริดถ้าไปปล่อยไฟย้อนเนี่ยจริงๆอ่ะพอไฟหลวงดับใช่ไหมครับไฟเครื่องมันก็ดับไปด้วยไฟมันไม่ไปดูดพลังงานการไฟฟ้าแน่ๆแต่ก็ควรจะไม่ปล่อยย้อนก็คือติดเป็นไฮบริดหรือว่าเป็น off-grid ไปเลยนะครับการปล่อยย้อนก็ก็โกงนะครับงั้นพูดกันง่ายๆเราอยากประหยัดลงทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้ on-grid ก็แสนหน่อยๆละเพิ่มอีกนิดเดียวเป็นไฮบริดหรือว่าเป็น off-grid ไปเลยจะแนะนำอย่างนี้นะแล้วยิ่งประหยัดที่สุดก็คือเราก็คำนวณให้พอว่าเออ เนี่ยเดือนนี้ใช้เท่าไหร่วันเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยทุกวันนี้จ่ายค่าไฟหลวงเอาเฉพาะไฟมาเลี้ยงตอนช่วงที่แบตมันหมดนะครับก็ประมาณร้อยนิดๆไม่เกินนี้อันนี้ไม่เคยปล่อยย้อนก็ฝากไว้ด้วยครับติด Solarcell เยอะๆจะได้ช่วยกันลดพลังงานเนาะช่วงนี้ค่าไฟมันจะขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นหกบาทเจ็ดบาทตามราคาของตู้ชาร์จรถไฟฟ้าเลยก็ได้อันนี้แอป Solar Man ของผมนะครับเนี่ยไฟผลิตถ้าเท่าที่ดูเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ผลิตได้ยี่สิบสามหน่วยละแล้วตรงเนี้ยไฟที่ใช้นะครับแอปเนี่ยจะช่วยเราคำนวณนะว่าวันหนึ่งผลิตได้มากได้น้อยอย่างเนี้ยเมื่อวานนี้ อันนี้ฝนตกนะครับเห็นไหมผลิตได้สิบห้าหน่วยเองแต่ใช้ไป ยี่สิบห้าใช้จากแบตนะครับทำไอตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเนี่ยอย่างเดือนเนี้ย เดือนก่อนเนี่ยผลิตได้เจ็ดร้อยแปดสิบหน่วยหกร้อยเก้าสิบหน่วยเนี่ยตอนนี้ผมประหยัดไฟไปละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทถ้าเราใช้เยอะช่วงกลางคืนนะครับควรจะมีแบตแบบที่บอกมันจะทำให้เราเนี่ยคืนทุนได้ไวขึ้นเพราะว่าไฟที่ผลิตเนี่ยเราใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JOe_life แปดแปดแปดเป็นกำลังใจคนทำคลิปต่อไปด้วยครับ